นั่งสมาธิไปเพื่ออะไร ในเมื่อชีวิตจริงต้องทำงาน ต้องหาเงิน ต้องเจอปัญหาทุกวัน คำตอบของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ให้ออกจากโลก แต่ให้อยู่กับโลกโดยไม่ถูกโลกดึงใจให้ทุกข์ ในพระพุทธศาสนา สมาธิหมายถึงความตั้งมั่นของจิต จิตที่ไม่ฟุ้งซ่าน ไม่กระจัดกระจาย และพระพุทธเจ้าไม่ได้สอนสมาธิให้เป็นเป้าหมายสุดท้าย แต่สอนให้เป็นฐานให้เกิดปัญญา เพื่อเห็นชีวิตตามความเป็นจริง ตามมหาสติปัฏฐานสูตร และสังยุตตนิกาย การนั่งสมาธิไม่ใช่เพื่อเห็นแสง เห็นนิมิต หรืออิทธิฤทธิ์ แต่เพื่อฝึกให้ใจอยู่กับปัจจุบัน เมื่อใจอยู่กับปัจจุบัน เราจะเริ่มเห็นอารมณ์ ความคิด และปัญหาได้ชัดขึ้น ในชีวิตประจำวัน คนที่ไม่มีสมาธิ มักถูกอารมณ์พาไปก่อนเสมอ โกรธก็พูดทันที เครียดก็คิดซ้ำ ทุกข์ก็จมอยู่กับมัน แต่คนที่ฝึกสมาธิจะเห็นอารมณ์ก่อนจะเผลอทำ เห็นความคิดก่อนจะหลงเชื่อ นี่เองคือเหตุที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สุสิกขิตังจิตตัง สุขาวหัง จิตที่ฝึกดีแล้วย่อมนำสุขมาให้ สมาธิไม่ได้ทำให้ปัญหาหายไป แต่ทำให้เราไม่เพิ่มทุกข์ซ้อนเข้าไปในปัญหา ทุกข์ยังมี แต่ใจไม่แตกตามทุกข์ อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จิตจะตั้งมั่น พระพุทธเจ้าตรัสถึงอุปสรรคสำคัญ เรียกว่า นิวรณ์ห้า คือ ความเพลินติดสุข ความโกรธไม่พอใจ ความง่วงเฉื่อยเบื่อ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ และความลังเลสงสัยในตนเอง เมื่อนิวรณ์เหล่านี้ครอบงำ จิตจะไม่ตั้งมั่น และปัญญาจะไม่เกิด ดังที่ตรัสไว้ในสังยุตตนิกาย นิวรณ์วรรค แต่เมื่อเรารู้เท่าทันมัน นิวรณ์จะค่อยๆ อ่อนกำลังลง ใจจึงตั้งมั่นได้ทีละน้อย สมาธิในชีวิตประจำวันไม่ใช่เรื่องไกลตัว คือการมีใจอยู่กับสิ่งที่ทำ ไม่ปล่อยให้ความคิดพาไปซ้ำซ้อน งานยังหนัก ปัญหายังมี แต่ใจไม่แบกทุกอย่างไว้พร้อมกัน ข้อคิด สมาธิไม่ได้เปลี่ยนโลกให้สงบ แต่เปลี่ยนใจให้ไม่ถูกโลกพาทุกข์ โลกยังวุ่น ใจยังคิด แต่ใจที่ฝึกแล้วไม่หลงทาง ทุกข์ยังมาไม่จาง แต่ใจไม่พังไปกับมัน